แอป oneD แอปที่รวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ ซิทคอมไว้มากมาย ดูออนไลน์ได้แล้ววันนี้โหลดเลยครับ
ระหว่างนี้อดใจรอไม่ไหว เพราะว่าจะพาไปดูหุ่นล่ำๆกล้ามแน่นๆของพระเอกคนนี้เขามีเพลงประจำตัว
ฮะ เพลงมา
เพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณินมันอยู่ในหัว มันอยู่ในหัวตลอดเวลาช่วยด้วยคุณ
จะมีนักแสดงสักกี่คนที่มีเพลงประจำตัวเพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณิน
นี่ถ้าไม่เกรงใจจะเต้นย่อให้แล้วนะคะคือเพลงมันได้แบบนั้นจริงๆคือคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบตัวสูงหุ่นดี
เออ
กล้ามแน่นเพราะว่าเจ้าตัวรักการออกกำลังกายมากๆจริงๆทำงานก็เต็มที่นะแต่พอเสร็จจากงานปั๊บดูสิไปยิมไม่พอนี่เหมือนเมื่อกี้เหมือนรับงานพิเศษเป็นเช็ดเครื่องออกกำลังกายด้วย
เออ ครับ <laughs>
<laughs> อ๋อทำความสะอาดเฉยๆนะคะคือเจ้าตัวเนี่ยไปฟิตหุ่นสร้างซิกแพคให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวไปถามเจ้าตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เออ
ถ้าเป็น routine ในทุกๆวันก็แทบจะเป็นการเข้ายิมเข้าฟิตเนสเนาะยกเหล็กอะไรอย่างนี้ก็เราพยายามจะทำให้ได้มากที่สุดต่อ1สัปดาห์ถ้าสมมุติว่าถ่ายละครก็ถ้าถ่ายตอนเช้าแล้วเสร็จตอนเย็นผมก็จะไปตอนเย็นแต่ถ้าถ่ายช่วงเย็นก็เราถ้าตื่นไหวก็จะไปตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับผู้ชายทุกคนในวงการตอนนี้ก็น่าจะเรื่องการเข้ายิมอะไรพวกนี้น่าจะเป็น routine แบบในชีวิตประจำวันไปแล้วอะเพราะว่าพื้นฐานผมอะทุกคนก็มองว่าเป็นคนตัวใหญ่อยู่แล้วผมก็ไม่ได้อยากได้ตัวใหญ่ไปมากกว่านี้อยากได้ทรงๆนี้แหละครับแต่อยากให้มันชัดขึ้นมันคมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
นี่แหละ
อยากให้มันชัดขึ้นด้วย
มันก็ชัดมากแล้วนะครับยิ่งในละครนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเวไนหรือว่าเพชรโบราณีนี่เขาได้โชว์ไว้ตลอดแล้วดูแล้วมันรู้สึกแบบ
โอ้โห ดู
ถ้าสาวๆนี่ก็หัวใจกระชุ่มกระชวยเลยคุณ
คุณดูคุณย่าสิ
ครับ
คุณย่าอาดวงดาวก็คือตาไม่กระพริบเลยนะคะแล้วพวกเราจะไหวเหรอ
ใช่ นะฮะก็ติดตามกันได้ครับหัวใจรักพิทักษ์เธอครับทุกวันจันทร์วันอังคารนะฮะ 20:20 น.ครับกับเวไนเพชรโบราณินดูซิว่าเขาจะออกมาโชว์หุ่นแซ่บแบบนี้อีกกี่ฉากต้องติดตามให้ดีนะครับ
มีฉากผ้าหลุดงี้คุณที่ผ่านมาดิฉันดูแล้วแบบโอ้ตายแล้วดีนะคะแล้วก็เห็นกันทั้งบ้านเลยจริงๆ
อุ๊ย